I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จอห์นบันแนะหงแดงหาสมดุลแผงมิดฟิลด์แบบปืนใหญ่อาร์เซนอล จอห์นบันนะครับตอนนั้นนักเตะของลิเวอร์พูลแนะนำทีมเก่าให้หาสมดุลในแผงกองกลางแบบที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทำได้อยู่ณขณะนี้ หงแดงนะครับต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังจากพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดในเกมล่าสุดทำให้ตอนนี้อยู่ห่างจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่เจ็ดแต้มแล้วนะครับท่ามกลางความโชคร้ายที่มีนักเตะหลายๆต้องบาดเจ็บแต่จอห์นบาร์นก็มองว่าปัญหาของทีมอยู่ที่การสร้างสรรค์เกมที่น้อยไปหน่อยนะครับจากแผงกองกลางพร้อมยกไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลให้เป็นตัวอย่าง ฮาวิเลียนและคาร์วาโยยังเด็กเกินไปและจะต้องเติบโตผู้เล่นอาร์เซนอลเคยผ่านสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน สองถึงสาม ปีก่อนดังนั้นเราต้องปกป้องพวกเขาผมไม่ได้กังวลกับผู้เล่นอายุน้อยจอห์นบาร์นกล่าวกับโบนัสโคดเบ็ด ซาก้ามาร์ตินเนลลี่และโอเดงการ์ดต่างก็ผ่านความยากลำบากและดูพวกเขาในตอนนี้ดูสิสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาคือโทมัสปาเต้และแกรนิตชาก้าซึ่งทำได้ดีมากในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนั่นช่วยให้นักเตะอย่างซาก้ามาร์ตินเนลลี่และโอเดงการ์ดทำในสิ่งที่พวกเขาทำได้ ถ้าลิเวอร์พูลมีแผงมิดฟิลด์ตัวรับที่แข็งแกร่งกว่านี้เราก็จะได้เห็นว่าทั้งฮาวิเลียดและคาวาโยจะแสดงศักยภาพได้ดีมากเลยนะครับตอนนี้อาร์เซนอลมีสมดุลที่ดีขึ้นมากซึ่งทำให้พวกเขาเล่นเกมรุกได้ดีเพื่อดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากฮาวิลิเวอร์พูลต้องตั้งรับให้ดีกว่านี้เพื่อให้เขาเล่นเกมรุกได้เรากำลังเปลี่ยนวิธีการเล่นเกมรับของเราและเราก็มีสร้างสรรค์เกมมากขึ้นในแดนกลางซึ่งหมายความว่าเราไม่มีบอลเราต้องหาสมดุลให้ได้ มั่นใจมีดีช่วยทีมลุยส์ ซัวเรสสุดตื่นเต้นย้ายมาเล่นกับเกรมิโอลุยส์ ซัวเรสนะครับก็หน้าตัวเก๋าชาวอุรุกวัยตื่นเต้นมากๆกับการได้เซ็นสัญญาย้ายมาอยู่กับเกรมิโอทีมในลีกบราซิลพร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะสร้างผลประโยชน์ให้กับทีมใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับลุยส์ ซัวเรสในวัย สามสิบห้า ปีหมดสัญญากับนาซิองนาในลีกบังกาเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและล่าสุดเจ้าตัวก็มาเปิดตัวกับเกรมิโอท่ามกลางแฟนบอลมากกว่า สามหมื่น คนที่รอให้การต้อนรับ เพื่อนๆคอยช่วยเหลือผมให้คำแนะนำและสนับสนุนการตัดสินใจของผมอยู่และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อนๆซัวเรสกล่าว ผมไม่เหมือนเดิมก็จริงแต่เป็นไปได้ที่การเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียว ห้าสิบ เมตรห่างจากเสาประตูเพื่อนร่วมทีมจะได้ประโยชน์จากผมเพราะมันเป็นความพยายามของทีม โดยสำหรับเกมิโอที่เป็นสโมสรที่แปดแล้วในการค้าแข้งของลุยส์ ซัวเรสซึ่งสโมสรใหญ่ที่เขาเคยค้าแข้งมาด้วยรวมไปถึงอาแจ็กซ์ลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดนะครับ ฤดูกาลแรกแค่ทดลองฤดูกาลที่สองถึงจะเอาจริงย้อนกลับไปดูผลงานของดาร์วิน นูนเญซกับเบนฟิก้าในฤดูกาลแรกที่เขาเพิ่งจะเก็บข้าวของย้ายมาจากสโมสรอัลเมเรีย ซึ่งในฤดูกาลแรกปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ดาร์วิน นูนเญซเดินทางมาที่ปีมาราลีกาลีกของโปรตุเกสเจ้าตัวได้ลงเล่นในลีกไป ยี่สิบเก้า นัดยิงไปเป็นแค่ หก ประตูกับ สิบ แอสซิสต์และลงเล่นทุกรายการไปถึง สี่สิบสี่ เกมยิงได้ สิบสี่ ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ ส่วนฤดูกาลที่สองนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นฤดูกาลแจ้งเกิด ของเขาเลยก็ว่าได้เพราะฤดูกาลนี้ลงเล่นในลีกไป ยี่สิบแปด นัดยิงได้ถึง ยี่สิบหก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์รวมทุกรายการแล้วยิงไปถึง สี่สิบเอ็ด ประตูรวมทุกรายการลงเล่นไป สี่สิบเอ็ด เกมนะครับยิงได้ สามสิบสี่ ประตูและ แปด แอสซิสต์ซึ่งภาพตัดมาดูที่ผลงานของเขาสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกกับลิเวอร์พูลณตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นในลีกไปแล้วแค่ สิบสาม เกมยิงได้ ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ลงเล่นรวมทุกรายการ ยี่สิบสอง เกมยิงได้ เก้า ประตูกับ สาม แอสซิสต์ซึ่งฤดูกาลยังไม่จบด้วยซ้ำนะครับสิ่งที่คล้ายกันจากสถิติตัวเลขของนูนเญซก็คือโอกาสที่มากมายสำหรับฤดูกาลแรกของเขาที่เบนฟิก้าซึ่งเขาควรยิงได้มากกว่านี้และถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อโปรตุเกสว่าน่าจะเป็นการซื้อที่ยอดแย่ในฤดูกาลนั้นของเบนฟิก้าแต่ท้ายที่สุดฤดูกาลที่สองกลับแสดงความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยมและพังประตูได้เป็นกอบเป็นกำจนเป็นที่หมายตาของทีมชั้นนำมากมายในยุโรปและท้ายที่สุดเป็นลิเวอร์พูลที่คว้าตัวเขามาในที่สุด ไม่ได้ต้องการมาแค่ตัวหรือโลกสวยอะไรนะครับนูนเญซจากที่เห็นเขาก็พลาดโอกาสมากมายจริงๆแต่อยากจะนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งนะครับยังไงก็ให้เวลาเขาหน่อยแล้วกัน สกายสปอร์ตจะนำดับนักเตะที่มีค่าตัวมากที่สุดในโลกหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงโดยอ้างอิงข้อมูลจาก ซี ไอ อี เอส Football Observatory อันดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นของจูดเบลลิงแฮมนะครับ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าใครนะครับนักเตะคนไหนในโลกใบนี้ที่มีค่าตัวมากที่สุดในโลกในการย้ายทีมครั้งถัดไปนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะหนีไม่พ้นจูดเบลลิงแฮมแน่นอนเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งจูดเบลลิงแฮมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเก้า ล้านปอนด์อันดับที่สองฟิลโฟเดน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์อันดับที่สามคิเลียนเอ็มบัปเป้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์อันดับที่สี่เวเนซินุสจูเนียร์ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์อันดับที่ห้าเออร์ลิง บลาสฮาแลนด์ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์อันดับที่หกเรดี้ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสาม ล้านปอนด์อันดับที่เจ็ดกาวี หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ล้านปอนด์อันดับที่แปดจามัสมูซิล่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์อันดับที่เก้าจอสโกกาดิโอ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์และอันดับที่สิบฟาริดิโกวานเวเด หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับ ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งนะฮะจูดเบลลิงแฮม เลสเตอร์ซิตี้นะครับต้องการค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อกับการแลกการปล่อยตัวยูริเตเลมันกองกลางในวัย ยี่สิบห้า ปีของพวกเขาออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ หงแดงสดหรือเปล่าเลยครับ ล่าสุดนะครับเลสเตอร์ซิตี้ออกมาบอกแล้วนะครับปักป้ายราคาขาย ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นโดยตีเลมันกำลังจะหมดสัญญากับทีมเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับและเขาสามารถย้ายออกจากทีมได้แบบฟรีเอเย่นต์เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่อาจจะรอให้หมดสัญญาก่อนค่อยไปฉกมานะครับแต่นี่บรรดานโรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็ยืนยันนะครับว่าติเลมองนั้นจะย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนนะครับและสโมสรไม่สามารถรั้งตัวเอาไว้ได้แล้ว มันหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับยูริเตเลมันนะฮะแต่แน่นอนนะครับถ้าหากว่าลิเวอร์พูลได้มาฟรีๆมันก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมต้องมาลุ้นกันนะครับว่าตัวของยูริเตเลมันนั้นจะไปสู่สโมสรไหนนะครับ ซึ่ง บอกท่านผู้ชมเนี่ยนะครับราคาค่าตัวไม่แพงด้วยนะครับตอนนี้ถ้าจะซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับเพราะเตเลมันออกมาประกาศแล้วอยากจะออกไปหาทำท้าทายใหม่ๆนะครับอยากจะเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ลิเวอร์พูลของเราก็ยังนิ่งนะฮะโอ้โหก็เป็นอีกดีลหนึ่งที่น่าติดตามนะครับถ้าหากจะไปฉกมาก็ได้เลยแหละฮะสำหรับยูริเตเลมันนะครับครั้งหนึ่งนี่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกันอย่างหนักกับลิเวอร์พูลเลยล่ะครับท่านผู้ชม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หกมกราคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ